โอเคครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึง เรื่องของเรียกว่าอะไรนะ การติดตั้ง ติดตั้งโปรแกรมทั้งใน Python แล้วก็ Wing 101 แล้วก็คนที่ไม่อยากติดตั้งก็ให้ใช้เป็นในเว็บที่ผมบอกไป ในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะพูดในเรื่องของ data type หรือก็คือว่าเป็น ประเภทข้อมูลขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมจะอึนๆหน่อย เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะเริ่มกันเลย อย่างแรกก็คือว่า data type เนี่ยหมายถึงว่าเป็นประเภทของข้อมูล คือตามชื่อเลย โดยในที่นี้คือเขาหมายกำลังจะบอกว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเลข1เนี่ยคือข้อมูลประเภทอะไรเลข2คือข้อมูลประเภทอะไร แต่ถ้าเป็นถามตัวเราก็รู้ว่าข้อเลข1เนี่ยเป็นเลขจำนวนเต็มใช่ไหมเต็มมันจะมีจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวก อะไรนั่นแหละ ถ้าเป็นทศนิยมก็ มีเป็นจุดทศนิยมในนี้มันเลยมีฟังก์ชันใน Python ที่ชื่อว่า type เขียนให้ดูนะ ผิดเลยเนี่ย enter มันก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ค่าข้อมูลอะไรไป มันก็เลย error โอเค ทีนี้ ผมเนี่ยอยากจะมาพูดถึงหลักๆก็คือ 4 ตัว ที่เราจะพูดเลย วันนี้ โดยอย่างแรกคือเป็น ประเภท นะ4ตัวก็คือประเภทของ อะไรนะ string อักขระ ผมขอใช้คำว่า string ได้ไหมอ่ะ ผมเขียนอักขระไม่เป็นอ่ะ <laughs> อันที่สองคือจำนวนเต็ม นะอันที่สามคือ จำนวนทศนิยม นะ อันที่สี่คือ ค่าความจริง เห็นไหม ผมบอกก่อนนะครับว่าผม อันเนี้ยไม่ได้มีผลต่อการรันโปรแกรมนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวคอมเมนต์ มันเขาจะไม่ตัว interpreter เนี่ยจะไม่อ่านตัวคอมเมนต์นะครับ เพราะงั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คราวนี้ผมจะใช้ shell เป็นส่วนใหญ่ เรามาเริ่ม สมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าเลข1เนี่ย เลข0เลข -1 เนี่ยเราอยากจะรู้ว่าในภาษาเครื่องในภาษาโปรแกรมเนี่ยเขาจะคิดเป็นข้อมูลประเภทไหนเนี่ย เราจะให้ใช้คำสั่ง type ปึ๊บ แล้วก็ใส่เลขไป ใส่อะไรไปก็ได้3นะนี่จะเป็นเขาจะบอกแล้วว่าเนี่ยคือ class int หรือว่าคือเขาเป็นประเภทของ int ซึ่งใน int เนี่ยแปลว่าเป็น integer หรือจำนวนเต็ม ในกรณีที่อันนี้ผมใช้ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ มันจะไปทำข้อมูลเก่า นะ สมมุติว่าผมอยากให้เปลี่ยนเป็นเลข0 ก็จะเป็น class int เหมือนเดิม สมมุติว่าถ้าผมเนี่ยให้เป็นลบศูนย์ล่ะ เหมือนเดิมลบหนึ่ง อ่ะเหมือนเดิม เพราะงั้นทุกตัวไม่ว่าจะเป็นจำนวนลบบวก แต่ว่าเป็นจำนวนเต็มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่าลบค่าบวก ก็ถือว่าเป็น integer เหมือนกัน เห็นนะ เพราะงั้นผมจะใส่ในตรงนี้ว่า int ย่อมาจาก integer เห็นไหม จากคำว่า integer นะ แต่ต่อไปเป็นทศนิยม สมมติผมใส่เป็น 13.5 นะเขาจะเป็น float หรือเลขทศนิยมอ่ะทีนี้ผมลองใส่เป็นจำนวนติดลบมั้ง บ้างจำนวนติดลบ ปั๊บก็ยังเป็น float อยู่ดีสมมุติว่าผมให้เป็น 13.0 ลบ 13.0 เลยอ่ะ จะออกมาเป็นอะไร ก็ float เหมือนเดิม เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดูว่าตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็น 0 0 0 0 แบบ 0 แบบ ตัวอะไรเงี้ย เขาจะเป็น float อยู่ดีเพราะเขาดูจากเครื่องหมายที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ โอเค อันนี้ s float ต่อไป float ผมจะเอา type เป็น string สมมติว่าผมใส่คำว่า hello ไป แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาจะถือคำว่า hello เนี่ย ไม่ได้เป็นตัวอักขระนะ เขาจะถือว่าเป็นตัวแปร เพราะงั้น ใน Python เนี่ยเขาจะมี รูปแบบก็คือว่าถ้าเราอยากจะเขียนเป็นอักขระ ให้เราใส่ double quote หรือ single quote สมมติเช่น hello อย่างเงี้ย มันจะออกมาแบบนี้ ถ้าเป็น หรือ single quote เมื่อกี้ลอง double quote นะ อันนี้ single quote เหมือนกันครับ ลองดูลองใช้คำว่า ee string เนี่ยเป็นตัวย่อของ string อันนี้ลองเปลี่ยนเป็น single quote เพราะงั้นในนี้ผมจะเขียนโน้ตไว้ว่าสามารถใช้ single quote หรือ double quote หรือว่า single quote ก็ได้ นะ เป็นประเภท string แล้วในที่นี้ ผมจะเพิ่มเติมที่ว่า อย่างแรกคือถ้าจะใช้ double quote ก็ double quote ถ้าจะ single quote ก็ single quote ไปเลย อย่าพิเรนแบบ นี้นะ ไม่เอานะ error นะครับ อย่างที่สองก็คือว่าบางภาษาเนี่ย ตัว single quote กับ double quote เนี่ย มีความหมายที่แตกต่างกัน เพราะงั้นเวลาถ้าเรา ศึกษาภาษาอื่นที่ไม่ใช่ Python ก็อย่าลืมดูจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ใน Python เนี่ย คือเขาถือว่ามัน the same นะ เราใช้อะไรก็ได้ แต่ผมถนัด double quote อย่างสุดท้ายคือค่าความจริง ค่าความจริงของ ตัว Python เนี่ยจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ false true โดยที่ตัวข้างแรกเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ type false ก็จะเป็น class ชื่อ bool หรือ boolean นะ เพศ bool โอเคครับ